สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราจะมาเรียนในวิชาสัมพันธ์ไทยกันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สอง ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าสาม เรื่องจูเลกสาดก เริ่มตั้งแต่ภิกขูธรรมสภายังกะถังสมุทถาเปสุงเป็นต้นไป เป็นการสัมพันธ์ตามแปลโดยพยัญชนะที่ออกข้อสอบเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ภิกขูเหตุกตาในสมุทถาเปสุง สมุทถาเปสุงอาขยาตบทเหตุกตุวาจก ธรรมสภายังอาธาระในสมุทถาเปสุง กะถังการิตะกัมมะในสมุทถาเปสุง อโหสัพอัจฉริยัตถะกัมมังสยกตาในโหติ ขึ้นมานะครับ โหติอาขยาตบทกัตตุวาจก อัจฉริยังวิกติกตาในโหติ จูเลกะสาตกสะ สามีสัมพันธะในกัมมัง โสวิเศษณะของจูเลกะสาตโก ขึ้นมานะครับ จูเลกะสาตโกสยกตาในละพิ ละพิอาขยาตบทกัตตุวาจก สัพพะจตุกัง อาวุตกรรมะในละพิ เอวะสัพอวทรณะเข้ากับมุหุตตัง มุหุตตัง อัจจันตสังโยคะในละพิ วิปาโกวุตตกรรมะในทินโน ทินโนกิตบทกรรมวาจก เอวะสัพอวทรณะเข้ากับอิธานิ อิธานิกาลสัตมีในกะเตนะ เคตัฏฐาเน อาธาระในกะเตนะ กะเตนะวิเศษณะของกัลยาณกัมเมนะ กัลยาณกัมเมนะอนะพิตกตาในทินโน เอวะสัพอวทรณะเข้ากับอัจฉะ อัจฉะกาลสัตมีในทินโน อิติสัพสรูปะในกะถัง สัทธาสยกตาในอาหะ อยู่ในหน้าต่อไปนะครับ อาหะอาขยาตบทกัตตุวาจก อาคันตวา ปุพพกาลกิริยาในปุจิตวา ภิกขเว อาลัปปนะ ตุมเหขึ้นมา นุนุทธะตัดบุตรเป็นนุบวกอัฏฐะนะครับ ตุมเหสยกตาในอัฏฐะ อัฏฐะอาขยาตบทกัตตุวาจก กายะวิเศษณะของกถายะ นุสัพปุชนัตถะ เอตระหิ กาลสตมีใน อัฏฐะกถายะกรณะในสันนิสินนา สันนิสินนาวิกติกตาในอัฏฐะ อิติสัพอาการะในปุจิตวา ปุจิตวา ปุพพกาลกริยาใน วัตตวาอยู่ในหน้าต่อไปนะครับมะยังขึ้นมานะครับมะยังมะยังสยกตาในอัมหะอัมหะอาขยาตบทกัตตุวาจกอิมายะวิเศษณะของกถายะนามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับอิมายะเอตระหิกาลสมีในอัมหะกถายะกรณะในสันนิสินนาสันนิสินนาวิกติกตาในอัมหะคือเอาขึ้นประโยคหน้าเข้ามานะครับเปลี่ยนบุรุษใหม่อิติศัพท์สรูปะในวจเนวจเนลักขณะในวุตเตเตหิวิเศษณะของภิกขูหิขึ้นมานะครับภิกขูหิอนะพิตกตาในวุตเตวุตเตลักขณะกิริยาภิกขเว อาลปนะสจายังตัดบทเป็นสเจบวกอยังนะครับสเจสัพปริกัปปะทะอะยังวิเศษณะของเอกสาตโก เอกสาตโกสยกตาในอสักขิสะอสักขิสะอาขยาตบทกัตตุวาจกปฐมยาเมกาลสตมีในทาตุงไมหังสัมปทานะในทาตุงทาตุงตุมัฏฐสัมปทานะในอสักขิสะอะยังวิเศษณะของเอกสาตโกขึ้นมานะครับเอกสาตโกสยกตาในอะละพิสะอะละพิสะอาขยาตบทกัตตุวาจกสัพพะโสลสกังอาวุตกรรมะในอะละพิสะสะเจสัพปริกัปปะทะอะยังวิเศษณะของเอกสาตโกเอกสาตโกสยกตาในอสักขิสะอสักขิสะอาขยาตบทกัตตุวาจกมัชฌิมยาเมกาลสตมีในทาตุงไมหังสัมปทานะในทาตุงทาตุงตุมัสสะสัมปทานะในอสักขิสะอะยังวิเศษณะของเอกสาตโกเอกสาตโกสยกตาในอละพิสะอละพิสะอาขยาตบทกัตตุวาจกสัพพัทธกังอาวุตกรรมะในอละพิสะปะเนสะตัดบทเป็นปณะบวกเอโสนะครับปณะสัพวิเศษโชตกะแปลว่าแต่ว่าเอโสวิเศษณะของเอกสาตโกเอกสาตโกสยกตาในละพิละพิอาขยาตบทกัตตุวาจกพลวะปจูเสกาลสตมีในทินนะทินนัตตาเหตุในละพิสัพพะจตุกังอาวุตกรรมะในละพิหิสัพทันทีกรณะโชตกะกัลยาณกัมมังวุตตกรรมะในกาตพังกาตพังกิตบทกัมมวาจกกโรนเตนะวิเศษณะของปุคเลนะปุคเลนะอนะพิตกตาในกาตพังอุปปันนะจิตตังการิตะกัมมะในอาหาเปตวาอาหาเปตวาปุพพกาลกิริยาในกาตพังเอวะสัพอวะธรณะเข้ากับตังคนังตังคนังกาลสตมีในกาตพังหิสัพพละโชตกะกุสลังสยกตาใน ทะทาติทะทาติอาขยาตบทกัตตุวาจก ทันทังกิริยาวิเศษณะในกะตังกะตังวิเศษณะของกุสลังสัมปติงอวุตกรรมะในทะทะมานังทะทะมานังอัพพันตระกิริยาของกุสลังเอวะสัพอวะธรณะเข้ากับทันทังทันทังกิริยาวิเศษณะในทะทาติตัสมาเหตุในกาตพังปุคเลนะอนะพิตกตาในกาตพังตัสมาเหตุในกาตพังกัลยาณกัมมังวุตตกัมมะในกาตพังปุคเลนะอนะพิตกตาในกาตพังกาตพังกิตตบทกัมมวาจกเอวะสัพอวะธรณะเข้ากับจิตตุปาทะสมนันตรังจิตตุปาทะสมนันตรังกาลสตมีในกาตพังอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกิริยาในเทเสนโต อนุสันทิงอวุตกรรมะในฆาเตตวาฆาเตตวาสมานะกาลกิริยาในเทเสนโตธัมมังอวุตกรรมะในเทเสนโตเทเสนโตอัพพันตระกิริยาของสัทธาอิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอวุตกรรมะในอาหะขึ้นปุคโลมานะครับปุคโลสยกตาในอภิทเรธะและนิวารเยอภิทเรธะและนิวารเยอาขยาตบทกัตตุวาจกกัลยาเนวิเศษณะของกัมเมกัมเมอวุตกรรมะในอภิทเรธะปาปาอปาทานะในนิวารเยจิตตังอวุตกรรมะในนิวารเยหิสัพเหตุโชตกะมโนสยกตาในระมติระมติอาขยาตบทกัตตุวาจกทันทังกิริยาวิเศษณะในกะระโตกะระโตวิเศษณะของปุคลัสสะปุคลัสสะสามีสัมพันธะในมโนปุญญังอาวุตกรรมะในกะระโตปาปัสสมิงอาธาระในระมติอิติสัพสรูปะในอิมังคาถังตัทธะวิเศษณะของปเทสุปเทสุนิทารณะในปทัสสะเราขึ้นปทัสสะเข้ามานะครับอภิทเรธะสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปทัสสะปทัสสะนิทารณียะและสามีสัมบันทะในอัตโถปุคโลสยกตาในกรยะกรยะอาขยาตบทกัตตุวาจกตุริตะตุริตังก็ดีสีฆะสีคังก็ดีกิริยาวเสตนะในกรยะตุริตะตุริตังวิวริยะในสีฆะสีคังสีฆะสีคังวิวรณะอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะหิสัพทันหีกรณะโชตกะแล้วก็ขึ้นกัลยาณกัมมังเข้ามานะครับกัลยาณกัมมังวุตตกัมมะในกาตพัง กาตพังกิตตบทกัมมวาจกคิหินาอนะพิตกตาในกาตพังอหังสยกตาในกริสามิกริสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกสลากพัตตะทานาทีสุวิเศษณะของกุสเลสุกุสเลสุนิทารณะในกินจิเอวะกุสลังเอวะสับอวทรณะเข้ากับกินจิกินจิวิเศษณะของกุสลังกุสลังนิทารณียะและอวุตกรรมะในกริสามิอิติสัพสรูปะในจิตเตจิตเตลักขณะในอุปันเนอุปันเนลักขณะกิริยาอันเยวิเศษณะของชนาชนาสยกตาในณละพันติณสัพปฏิเสธะในละพันติละพันติอาขยาตบทกัตตุวาจกโอกาสังอวุตตกรรมะในละพันติยะถาสัพปการัตถะอหังสยกตาในกริสามิกริสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกปุเรอาธาระในกริสามิอหังสยกตาในกริสามิขึ้นมานะครับกริสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกปุเรอาธาระในกริสามิอิติสัพสรูปะในจินตเนนะขึ้นมานะครับจินตเนนะกรณะในกาตพังเอวะสัพอวทรณะเข้ากับตุริตะตุริตังตุริตะตุริตังกิริยาวิเศษณะในกาตพังวาสัพอประในกัลยาณกัมมังวุตตกัมมะในกาตพังกาตพังกิตตบทกัมมวาจกปัปปชิเตนะอนะพิตกตาในกาตพังอุปชายวัตตาทีนิวิเศษณะของวัตตานิวัตตานิอวุตตกัมมะในกโรนเตนะกโรนเตนะวิเศษณะของปัปปชิเตนะอัญญสะวิเศษณะของภิกขุโนภิกขุโนสัมปทานะในอทัตตวาโอกาสังอวุตตกัมมะในอทัตตวาอทัตตวาปุพพกาลกิยาในกาตพังอาหังสยกตาในกริสามิกริสามิอาขยาตบทกตุวาจกปุเรอาธาระในกริสามิอาหังสยกตาในกริสามิกริสามิอาขยาตบทกตุวาจกปุเรอาธาระในกริสามิอิติสัพสรูปะในจินตเนนะจินตเนนะการณะในกาตพังเอวสัพอวทรณะเข้ากับตุริตะตุริตังตุริตะตุริตังกิริยาวิเศษณะในกาตพังปาปาจิตตังสรูปะในอิติ อิติสัพสรูปะในปะทะวยัตถะอิติสัพสรูปะในปะทะทวยัสสะปะทะทวยัสสะสามีสัมพันธะในอัตโถปนะสัพวากยารัมภะปุคโลสยกตาในนิวารเย นิวารเยอาขยาตบทกัตตุวาจกกายทุจริตาทิโต วิเศษณะของปาปกรรมโต ปาปกรรมโตก็ดีอกุศลจิตตุปาทโตก็ดีอปาทานะในนิวารเย วาสองศัพท์ปทาวิกัปปทะเข้ากับกายทุจริตาทิโตปาปกรรมโตและอกุศลจิตตุปาทโต สัพพัฏฐาเน อาทาระในนิวารเยจิตตังอวุตกรรมะในนิวารเยอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะทันทางหิกะระโตสรูปะในอิติอิติสัพสรูปะในปะทวยสะปะทะทวยสะสามีสัมบันทะในอัตโถปนะสัพวากยารัมภะโยวิเศษณะของปุคโลปุคโลสยกตาในกะโรติกะโรติอาขยาตบทกัตตุวาจกอาหังสยกตาในทัสสามิทัสสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกอาหังสยกตาในกริสามิกริสามิอาขยาตบทกัตตุวาจกปุญญังขึ้นมานะครับสยกตาในสัมปัชชิสติสัมปัชชิสติอาขยาตบทกัตตุวาจกกิงนุสองศัพท์ปุชนัตถะโขศัพท์วัจนาลังการะเมสัมปทานะในสัมปัชชิสติปุญญังสยกตาในโนสัมปัชชิสติ โนสัพปฏิเสธะในสัมปัชชิสติสัมปัชชิสติอาขยาตบทกัตตุวาจกเมสัมปทานะในสัมปัชชิสติอิติสัพสรูปาในเอวังจินตเนนะเอวังวิเศษณะของจินตเนนะจินตเนนะกรณะในกะโรติจิคละมัคเคนะตติยาวิเศษณะในคัจฉันโตคัจฉันโตวิเศษณะของปุคโลปุคโลอุปมาลิงคถะวิยศัพท์อุปมาโชตกะเข้ากับจิคละมัคเคนะคัจฉันโตปุคโลทันทางกิริยาวิเศษณะในกโรติปุญญังอวุตกรรมะในกโรติ ปาปังสยกตาในละพติละพติอาขยาตบทกัตตุวาจกตัสสะวิเศษณะของปุคลสะ ปุคลสะสามีสัมพันธะในปาปังเอกสาตกัสสะสามีสัมพันธะในมัชเฉระสาสัง มัชเฉระสาสังอุปมาลิงคถะโอกาสังอวุตกรรมะในละพันตังขึ้นมานะครับละพันตังวิเศษณะของมัชเฉระสาสังวิยศัพท์อุปมาโชตกะเข้ากับเอกสาตกัสสะมัชเฉระสาสังโอกาสังละพันตัง โอกาสังอวุตกรรมะในละพติ อัฏฐะเลขไหนขึ้นภาเวสันเตเข้ามานะครับอัฏฐะวิเศษณะของภาเวภาเวลักษณะในสันเต สันเตลักขณะกิริยามโนสยกตาในรมติรมติอาขยาตบทกัตตุวาจกอาสะวิเศษณะของปุคลัสสะปุคลัสสะสามีสัมพันธะในมโนปาปัสสมิงอาธาระในรมติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถลิงคถะหิสัพเหตุโชตกะจิตตังสยกตาในรมติรมติอาขยาตบทกัตตุวาจกเอวสัพอวทรณะเข้ากับกุศลกรรมกรณกาเลกุศลกรรมกรณกาเลกาลสัตมีในรมติ กุศลกรรมเม อาธาระในรมติตะโตวิเศษณะของกุศลกรรมกรณกาลโตกุศลกรรมกรณกาลโตอปาทานะในมุจิตวามุจิตวาปุพพกาลกิยาในโหติจิตตังสยกตาในโหติโหติอาขยาตบทกัตตุวาจกเอวสัพอวทรณะเข้ากับปาปนินนังปาปนินนังวิกติกตาในโหติอิติสัพสรูปะในอัตโถอัตโถ ลิงคถะครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในชั้นประโยคปทสามก็ขอให้นักศึกษาทั้งหลายได้กลับไปทบทวนเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นการสัมพันธ์ตามหลักการแปลสำนวนสนามหลวง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนทุกท่านเทอญ